สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะ เจอกันกับก้อยอีกแล้วทางช่อง Warunee Channel นะคะ ช่องแบ่งปันทางด้านการตัดเย็บเสื้อผ้าและการสร้างแพทเทิร์นค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆกลับไส้ไก่ทำกระดุมห่วงนะคะ มาดูว่าวิธีทำไส้ไก่ แล้วก็วิธีคำนวณห่วงที่เอาไว้สำหรับคล้องติดกระดุมนะคะ เราจะทำยังไง การเย็บกับไส้ไก่นะคะ ตรงนี้เราจะใช้ผ้าเฉลียงเกรน สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แบบนี้นะ อันดับแรกเลย เราเตรียมผ้านะคะ สำหรับที่เราจะใช้ทำไส้ไก่ เราจะต้องวางเป็นผ้าเฉลียง ตรงนี้เป็นริมผ้าเนาะ ผ้าขวาง เราพับผ้าแบบนี้เลย ให้เป็นวง ให้เป็นมุมผ้าแบบนี้ ตรงนี้จะได้ ผ้าเฉลียงเกณฑ์ สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คือตรงมุมนี้นะคะ อันนี้เราจะเย็บเลยนะ นี่ค่ะ แบบนี้นะ วางแบบนี้นะคะ อันนี้ผ้าตาม ผ้าขวาง พับ ตรงนี้ ตรงผ้าเฉลียงก็จะยืดหยุ่นได้ดีเราจะนำตรงนี้ไปเย็บกับไส้ไก่ การเย็บกับไส้ไก่นะคะ เราจะปรับได้เย็บให้ถี่ๆนะคะ เย็บให้ถี่ๆ และก็ เราจะเย็บ ไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเราต้องการทำไส้ไก่ให้เล็กๆนะคะ นี่ค่ะ พับ ปรับได้ให้ถี่ๆเลยนะคะ เหมือนกับที่เราเจาะรังกระดุมผ้าเลยนะคะ ปรับสีจักรได้ให้ถี่ๆ การเย็บนะคะ เดี๋ยวก็จะกะให้ดู เย็บเล็กๆ เราอยากได้ไส้ไก่เล็ก เราเย็บเล็กๆเลยนะคะ ปรับฝีจักรให้ถี่ๆเลยนะคะ ให้ถี่ๆ การเย็บนะคะ ความใหญ่ของไส้ไก่ที่เราจะไปกลับจะอยู่ที่ สองมิลนะคะ อยู่ที่สองมิล เย็บเล็กๆเลยนะคะ เอาเล็กๆเท่าที่เราจะทำได้ ตรงนี้ผ้าเขาจะหลุดลุ่ยได้ง่ายเวลาเราตัดตะเข็บให้เล็กๆนะคะ ฉะนั้นเราจะเย็บทั้งหมดสองรอบนี่ค่ะ ความใหญ่ของไส้ไก่นะ เราจะเย็บทั้งหมดสองรอบคือเย็บทับเส้นเดียวกันเลย กันเขาขาดเวลาเรากลับไส้ไก่กันเขาขาดเขาหลุดนะคะ เขาขาดเส้นหนึ่งก็จะยังจะเหลืออีกเส้นหนึ่งนะคะ เย็บทับเส้นเดิมนะคะ เย็บทับเส้นเดิมเลย ปกติแล้วอ่ะ เราจะเหลือได้ตรงนี้ไว้ยาวๆก็ได้อย่างนี้ค่ะ ไว้กลับ นะคะ ทั้งสองเส้นเลย หรือ เราจะร้อยด้าย กลับ ต่างหากก็ได้นะคะเราจะใช้ด้ายเหลือไว้ตรงนี้ไว้ย้อนกลับไปก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้ก็ไม่ทำนะเดี๋ยวก็จะร้อยใส่เข็มต่างหากแล้วมา มาร้อยไส้ไก่ตรงนี้ตัดตะเข็บออกไปนะคะตัด ตะเข็บผ้าออกให้เหลือนิดเดียวนะคะเพราะว่าผ้าเขาหนา เวลาเรากลับเข้าไปข้างในอ่ะ ไส้ไก่เราจะได้ไม่ต้องเป็นอืดๆเหมือนไส้หมูนะ เราต้องการไส้ไก่ให้เล็กที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ นี่ค่ะ แบบนี้ นะคะ นี่ค่ะคือความใหญ่ของไส้ไก่คือตรงมุมนี้คือประมาณสองมิลนี่ค่ะตรงนี้ ต่อมาเราจะกลับไส้ไก่ ใช้ด้ายนะคะ ด้ายที่เราเย็บนี่แหละ ใช้เข็มเนา ถ้าเราใช้เข็มที่เราใช้กลับไส้ไก่อะนะมันจะมีอยู่สองแบบอันเนี้ยเวลาเรากลับไส้ไก่ออกมาไส้ไก่แล้วมันจะใหญ่เกินมันไม่สวย อันนี้มันไซส์ใหญ่อันนี้ก็เป็นเข็มสำหรับกลับไส้ไก่อยู่แล้วนะ แต่ตัวเนี้ยส่วนมากช่างที่เขาเก่งๆน่ะ เขาจะใช้ด้ายเนาเข็มเนานี่แหละกลับ แล้วด้ายสองเส้นร้อยด้ายเลยได้คู่เลยสองเส้น ได้คู่สองเส้นเสร็จแล้วนะคะก็คือทบมามันก็จะได้ทั้งหมดสี่เส้นนี่ค่ะแล้วก็ผูกปม ผูกปมนะคะผูกปมให้แน่น ตรงไส้ไก่ที่เราตัดให้เขาเป็นรูปบากอย่างเงี้ยตรงนี้คือตรงตะเข็บมันตรงนี้มันจะกลับยากเพราะว่ามันมันเส้นเล็ก ตรงเย็บเราเนี่ยมันเส้นเล็กตรงนี้ตะเข็บเราจะเหลือไว้ไม่เยอะนะถ้าเหลือเยอะเราจะกลับลำบาก เราตัดตรงตะเข็บของผ้าตรงนี้ออกตรงที่เราจะกลับตอนแรกนะให้เข้ามินมินนี่ค่ะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้เข็ม สอยตรงนี้ให้แน่นหน่อยนะดึงดึงเข้าไปอย่างเงี้ยตรงรูรูกลางเขาตรงเนี้ยนี่ค่ะมา นี่เราก็ร้อยเก็บให้แน่นเลยผูกปมเขาให้แน่นเลยนะคะนี่ค่ะ นี่เลยนะคะเสร็จเราใช้ก้นเข็มนะคะ ย้อนย้อนเข้ารูไส้ไก่ตรงเนี้ยนี่ค่ะ นี่ค่ะย้อนเข้าเลย เรากลับย้อนไปนะคะ ใช้ก้นเข็มเขาย้อนนะคะเราไม่ใช้ทางปลายเข็มนะเพราะว่าเข็มเขาแหลมก็จะจิ้มโดนผ้าตรงเนี้ยนี่ค่ะ เขาโผล่ออกมา เรียบร้อยนี่ค่ะเราก็หาที่คล้องเลยหาตัวช่วยเลยนะคะอ่าตรงนี้ตรงจักรเราตรงจักรใหญ่เรา เนี่ยตรงนี้มันจะมีที่คล้องเราก็ใช้ที่คล้องเลยนะคะ นะคะ เนี่ยแบ่งด้ายให้เท่ากัน สี่เส้นก็ข้างละสองนี่ค่ะคล้องตรงจักรตรงนี้เราเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็ค่อยไล่กลับนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ อันแรกอ่ะที่แรกมันจะยากหน่อยตรงนี้ตรงสะกิดเราใช้ปลายเข็มหมดเราสะกิดนะคะ นี่ค่ะเข็มปลายเข็มหมดเราสะกิดตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ก้อยเย็บเล็ก เพราะอยากได้ไส้ไก่ให้เขาเล็กหน่อย พวกผ้าชีฟองจะกลับง่าย แต่ถ้าเป็นผ้าเนื้อทรายจะกลับลำบากนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆสะกิดตรงปลายเขาหน่อย ตอนแรกๆเขาจะทำยากหน่อย นี่เราก็ค่อยๆลูบเขาออกไป นะคะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ การกลับไส้ไก่ให้เส้นเล็กๆนะคะ ทำใจเย็นนิดนึง นี่คือเหตุและผลที่เราเย็บสองเส้นนะคะ เพราะว่าเวลาเราดึงอย่างเงี้ย อย่างน้อยถ้าเขาขาดไปเส้นหนึ่งก็ยังเหลือเส้นหนึ่งยังพอยึดไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะโผล่ออกมา นี่ค่ะ ถ้าเราเย็บผ้าขวางมันกลับแบบนี้ไม่ได้นะคะ กลับไม่ได้นะ จะต้องเป็นผ้าเฉลียงนะคะ เกณฑ์ สี่สิบห้า องศา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะผ้าเฉลียงเขาจะยืดหยุ่นนะ นี่ค่ะ มีเสียงได้ขาดดังแก๊ก ขาดก็ไม่เป็นไร เรามีสองเส้นเย็บยึดไว้นะคะ ขาดเส้นหนึ่งก็ยังเหลือเส้นหนึ่ง เพราะว่าต้องการไส้ไก่ให้เขาเส้นเล็กๆ ไปทำกระดุมห่วงติดเสื้อจะได้สวยๆ คล้องกระดุมนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ไส้ไก่เส้นเล็กๆนะคะ ต่อมาวิธีทำเป็นห่วงกระดุมนะคะ นี่ค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ เส้นเล็กๆ ต่อมาเราจะมาคำนวณของรังกระดุมนะ การทำรังกระดุมอ่ะของห่วงที่สำหรับคล้องนะคะ จะไม่ทำส่วนมากเพื่อนๆมือใหม่อ่ะจะทำแบบว่าโค้งยาวไปแบบนี้ นะ มันยาวไป เราต้องการทำให้เขาเป็นโค้งเส้นอยู่ที่เหรียญครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทนะคะ ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทประมาณนี้แหละ อันนี้ก็จะคำนวณให้เพื่อนๆดูนะคะ การทำไส้ไก่ นี่เลย เดี๋ยวก็จะทำให้ดู ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทเล็กเราเนี่ยค่ะ ถ้าคำนวณไม่เป็นนะ ไปให้ดูแบบนี้ อันนี้ค่ะ อันนี้สมมติว่าเหรียญบาทเรา นี่ค่ะ เราขีดวงใช้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาท เราต้องการให้เขาโค้ง ต้องการให้เขาโค้งกลมสวย ไม่ต้องการให้เขาแบบเป็นมุมยื่นแบบนี้ มันแล้วแต่นะ ในความรู้สึกก้อยนี่ค่ะ ต้องการให้เขาโค้งประมาณครึ่งหนึ่งของเหรียญบาท แล้วก็วางแบบนี้กับตัวผ้า การคำนวณของรังกระดุม ความใหญ่อยู่ที่ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทเนี่ย ความตัดของ ของไส้ไก่ตรงนี้จะอยู่ที่สองนิ้วนะคะ ตัดเลยทุกเส้นเลยอยู่ที่สองนิ้ว ตัดทิ้งไว้เลยค่ะ นี่ค่ะ กะประมาณที่สองนิ้ว นะคะ ที่สองนิ้วนี่ค่ะ ทุกเส้นเลยนะคะ สองนิ้วเลยนะคะ นี่เลย เดี๋ยวก็จะทำให้ดูคร่าวๆนะคะ ทีนี้เราจะไปวางใส่กับตัวเสื้อเราจะคำนวณของรังกระดุมเราต้องการความกระดุมเนี่ยห่างห่วงกระดุมห่างอยู่ที่เท่าไหร่เราก็กำหนดขึ้นมาเลยนะคะอันนี้สมมุติว่าเป็นสาบเสื้อด้านขวานะ สมมุติว่าเป็นสาบเสื้อด้านขวามือของเรา เพื่อนๆมองเห็นอยู่เนาะนี่ค่ะ เป็นสาบเสื้อ ก็จะทำให้ดู เป็นสาบเสื้อด้านขวามือของเรานะคะนี่คือเส้น นี่ค่ะ กระดุมเราต้องการให้อยู่ตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้คือเส้นสาบอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ เนาะอันนี้คือเส้นสาบต่อมากระดุมที่เราต้องการให้เขาโค้งมาวัดจากเส้นสาบมานะคะคร่าวๆเลยหนึ่งเซนนะคะหนึ่งเซน หนึ่งเซนแล้วขีดยาว ประมาณหนึ่งเซน เราต้องการจะให้กระดุมเขาสม่ำเสมอนะคะ อันนี้คือช่องกระดุมที่เราต้องการให้เขาห่างนะ อ่าได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะกระดุมเส้นนี้ ตัดมาไว้เลยดูที่สอง สองนิ้วเนาะ ความยาวของกระดุมที่สองนิ้วเราก็วางเลยค่ะ คือเส้นนี้เราจะใช้กะคือตรงจุดนี้เห็นไหมคะนี่เลย มองเห็นอยู่เนาะ เส้นนี้ เส้นแรกเลยเรากะนะคะ เส้นที่เราขีดมาไว้กะเอาไว้เส้นหนึ่งนี่ให้เขาโค้งประมาณนี้ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาท อย่าให้เขาเกินเส้นที่เรากะไว้หนึ่งเซนนะคะครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทอยู่ประมาณไหนนี่เรากะเลยเราไม่ต้องการให้กระดุมห่วงเขายื่น ยื่นแบบแหลมเป็นมุมแหลมแบบนี้ เป็นแหลมๆแบบนี้ไม่เอาเราต้องการให้เขาเป็นครึ่งหนึ่งของเหรียญบาท นี่ค่ะ ก็ใช้เข็มหมุดปักแบบนี้ นี่ค่ะอย่าให้เขาเกินเส้นที่เรากะมาเส้นหนึ่งเซนนะคะนี่ประมาณนี้นี่ค่ะ ก็เย็บกะไปเลย เราจะมีเส้นนำก็คือตรงของเส้นหนึ่งเซนที่เราขีดเอาไว้คือเส้นนี้นะคะ นี่ค่ะจะมีเส้นนำ เราจะไม่ให้เขายาวเกินออกมาค่ะ เราก็กะประมาณครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทนะคะ นี่เลย ตรงนี้เป็นหลักนะคะ ที่เราขีดเอาไว้หนึ่งเซนนี่ค่ะ จะให้เขายื่นตรงเส้นหนึ่งเซนไปนะถ้างั้นกระดุมเรามันจะไม่สวย ที่คล้องกระดุมเรามันจะไม่สวย นี่ค่ะเราก็กลับมาดูเลยสมมติว่าเราเย็บกลับสาบแล้วเรียบร้อยนี่ค่ะเราก็จะได้กระดุมประมาณครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทเล็กนะคะประมาณนี้ นะคะไม่งงเนาะ นี่ค่ะประมาณนี้ในส่วนของรังกระดุม นี่ค่ะ วิธีทำรัง ทำไส้ไก่ติดห่วงคล้องกระดุมนะคะประมาณนี้ลองดูนะคะเพื่อนค่ะ เอาดูไว้ไปเป็นแนวทางในการทำห่วงกระดุมติดเสื้อเนาะคล้องกระดุมติดเสื้อนี่ค่ะเราจะได้กระดุมอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของเหรียญบาทประมาณนี้ นะคะ นี่ค่ะ ถ้าทำวิธีนี้มันก็จะง่ายหน่อยเราก็จะคำนวณได้ง่ายหน่อย หวังว่าคลิปที่ก้อยทำคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ